นี่ไงนี่ไง ปึ๊บ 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 มืบนี่ไงบินมาเลยนี่ครับกบยางที่มันดีนะฮะ เป็นไง ตัวที่สาม เนี่ยหน้าโดนตรงนี้แหละหน้าโดน นั่นไงกระชากลากถู กระชากลากถู นี่ไง นี่ไง ตัวนะ วันนี้มากับผมนะเดี๋ยววันนี้รู้
ได้ได้เมื่อวานได้
อ๋อได้อะได้อะไรเมื่อวานได้ช่อนไหม
ไม่เย็น <laughs> แล้วก็จูบ
ได้กัน ไม่นับนะไม่นับนะอันนี้วันอันนี้วันที่สองอะ นี่ เมื่อวานผมได้มาห้ารวมรวมกันอีกเก้า ปล่อยปลาหมดเลย
เมื่อวานเป็นวันปล่อยปลา ครับผมรวยๆนะ
รวยๆนะ
ได้
ให้ก่อนเลยได้ไหม ไปครับไปลุยๆ
โอ้ยมีแดดวันนี้น่าจะดี
เมื่อวานอาไม่ดีอาไปกับไอหลานมันนั้นไง เมื่อวานได้กระสูบใช่ไหมวันนี้ไม่ได้เลย
ของสวย
ไม่โดนอีก ไม่โดนอีก เนี่ยได้วัดแล้วเนี่ย เนี่ยได้วัดแล้วครับคุณอา ไซนี้นะก็เอาไว้ก่อน
มานี่เลยเลย
ได้ครับ
เขาจะถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน นี่นะฮะคุณอาครับกบยางตีมันดี <laughs> โอ้ยกว่าจะได้ตัว
อย่าอย่า
กว่าจะได้ตัว นี่นะฮะอาปลาช่อนครับ
เอ้ย
ปลาช่อนก็ตกกันอย่างนี้ฮะอา
ได้ตัวแล้วเว้ยไม่แห้วว่างั้นนะ
เออเนี่ยฮะนี่ดู size mini <laughs> ปลาช่อนก็ตกกันอย่างนี้นะฮะ เจอ ขอบคุณครับ วุ่นวายนะอาเนอะ ไอเด็กคนเนี้ย
ครีม ครีมผมดันอยู่ในกระเป๋าแมวแมวกระเป๋ามาด้วย
นี่ครับ กระเป๋ว คนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละขี้หลงขี้ลืม
อย่า ไม่ไม่ใช่ขี้หลงขี้เลยขี้เกียจเอามา
บอกแล้วใช้กบยางตีมันดี
เนาะ
เอออาก็ไม่เชื่อผม
อย่า
นะ ใช้กบยางตีมันดีป่านนี้สี่ห้าตัวแล้ว
รอดแล้วเว้ย
นี่นะฮะ
ไหนปลดล็อกแล้ว
ยางตีมันดีตัวเบ็ด บี เค ตายแพ้กับแพ้ <laughs> เออ โอ้ย มันจะเจอ
เลือดตาแทบกระเด็น
ว่าฉันจะเจอกับเธอ ไม่โดน ไม่โดน
เชื่อ
มันไม่โดนนะคุณอา อาจจะซ้ำคุณอาก็ได้นะ
สามมีตัวเลยนะตรงเนี้ย ใช่เหรอ
ใช่ ตึกเลยอะ
ไหน เดี๋ยวเราเจอในนั้นแหละนั่นน่ะ นั่นไง
นี่ไง อ่าซ้ำไปดิ
นั่นไง
ไม่โดนอีก โอ้ยหาจิก เอาเลยเผื่อมันจะโดนอา เพราะว่ามันชอบกบยางตีมันดี ตูม
ไม่เห็นหัว
ถ้าตามมากัดซะด้วยนะเมื่อกี้กัดเหยื่อไม่โดน นี่ไงนี่ไง นี่ไงใหญ่ด้วย อย่าให้หลุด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 จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอย่าให้หลุด เย้ ใสโล เย้ ดีใจกว่าตัวเองได้ปลาอีกอะบอกให้
แล้วมันมีทิกเกอร์ไหม
มีมีครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมบอกแล้วมันไก่กบยางตีมันดี อาไม่เชื่อผม
เต็มปวกเลย
หือ เป็นอารู้ยังเป็นเพราะใคร
นั่นหนูบนบนหรือเปล่าเมื่อกี้
ผมบนไว้
เฮ้ย
ระวังระวัง เดี๋ยวแม่งฟลิปผมเคยแล้วนะ ไซโลด้วยออกจากไอ้นี่ไปเลย เกือบแล้ว หันมาโชว์หน่อยครับอย่าเพิ่งปลดเหยื่อนะ โอ้โหแล้วตามกัดข้างเรือเลยนะ แต่เมื่อกี้กล้องผมไม่รู้ว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่า เฮ้ยไซโลครับท่านผู้ชม ดูดิ เออผมบอกแล้วดิดิกบยางตีมันดีดิ ปิ้นออกมาจากปากเลยเมื่อกี้ ปลดล็อก <laughs> ผมบอกแล้วมันเป็นที่คน อาไปกับคนไม่ถูกไง
นั่นไง
เออมันเป็นที่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนดิอ่า
อ๋อลืมลืม
มันเป็นที่คน หูตามมากัดข้างเรือแบบนี้เลยนะ หนึ่งสองเอ้ยดีสวย โอ้โหไอหลานพันนี้ ผมบอกแล้วอ่ะ
ครับ ขอบคุณหลายหลาย
เอาไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวก็ไอ้นี่
เดี๋ยวก็ได้อีกตัวนึง
ถูกต้องอย่างงั้นคุณลุงนาวุฒิ
โอ้เนี่ยบทจะได้มันก็ได้แบบเนี้ย
แล้วมันกัดแบบ
เนอะ
ข้างเรือเลยนะ ปึ๊บ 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 เฮ้ยจะหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด มินแล้ว มิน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  ไม่กล้าดึงแล้วตอนเนี้ย โอ้โหมึงดิ้นอย่างกับปลาไซโล มีติดเบ็ดตัวเดียวด้วยอ่ะ แต่ไซได้อยู่ เฮ้ยอาจ๋า เอ้ย ใสใช้ได้อยู่ติดเบ็ดตัวเดียวด้วย Yes เกือบนึกว่าจะไม่ได้เสร็จแล้ว ใช้ใช้ได้ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ดูฮะเป็นไงโอ้โหตัวเบ็ดจะหลุดแล้วอะ เมื่อกี้ถ้างัดต่อนะเรียบร้อย
หวานเจี๊ยบ
อดแดม อืม
ยังหลุดนะ
นี่ฮะ หลุดพอดีเห็นป่ะ
อืม
เอ๊ะไม่ได้อานะฮะอดแดกนะฮะตัวนี้ นึกว่าจะไซส์เล็กนะฮะ
ไม่เล็ก
ชมไม่เล็กนะฮะ
อืม
ไซส์สวยเลยดูดิฮะช่อนเขาแหลม ถ่ายรูปหน่อย
โทรศัพท์มา
อ่า สาธุ ขอให้มันไม่ได้ปลา <laughs> มืบนี่ไงบินมาเลย อือหือ ชี้เป็นไงล่ะฮะทีหนึ่งพึ่งได้
แกะครับไม่เป็นไรครับ
บอกแล้วอย่าให้หยิบใช้ <laughs> เฮ้ยเอาสองแล้วนะครับวันนี้คุณมนชัย <laughs> คุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ เออ เมื่อวานคุณไปกับคุณอาพาคุณอาก็ไป <laughs> เออ นี่ผมมีหลานอย่างนี้ผมพิจารณาแล้ว ต้องอาก็ไม่ได้อะไรกับต้องนะแต่เราอย่าไปด้วยกันอีกเลย อารู้แล้วว่าเพราะอะไร <laughs> ตัวเล็กนะแต่กัดโคตรแน่น เมื่อกี้ กล้อง ดูฮะ กดกดกล้องแต่ไม่ติด
ไม่เป็นไรฮะ
เอ้ย
เอาให้เห็นเหยื่อนะหนุก
นี่ครับกบยางตีมันดีนะฮะ เป็นไง ตัวที่สาม โอ้โห บอกแล้วอามากับคนผิด เมื่อวานอาไปกับคนผิด <laughs> ไม่ใช่สะดุด <laughs> สะดุดสะดุด เนี่ยหน้าโดนตรงนี้แหละหน้าโดน นั่นไงอ่า นั่นไงอ่าอู้ เน้นๆเลยนะ
อ่อนอีกแล้ว
สะดุดไหมไอ้วัดโดนไหม
มันไม่โดนครับ
โอ้โหกัดเน้นๆเลยนะ อืม อืม อืมไม่โดนอีกสองตัวเลย กัดเหยื่อไม่โดนอีก นี่บุยอยู่นี่อะตัวใหญ่อะ หุย หุยกระชาก กระชากลากถู กระชากลากถูนึกว่าไซส์เล็ก
เออ
ไม่เล็กเท่าไหร่
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับพอได้อยู่นะครับกระชากลากถูนะฮะ นี่ฮะปลายางกันแก๊ปนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงตรง ตาวิ่งวน
นี่นะฮะปลายางกันแก๊ปนะฮะ ตีเขื่อนก็ได้นะฮะ นี่นะฮะปลายางกันแก๊ปนะฮะ ดูครับ ปลาเขื่อนก็โดนได้ปลายางเอาปลายางมาตีครับ ใส่ใช้ได้นะนึกว่าจะตัวเล็ก
ตามมาบุ้ยตรงนี้
ตามมาบุ้ยตามมาบุ้ย นี่ฮะลอกลินนะฮะ นี่ครับ สาย พี อี เรียวโกะนะฮะคันลูมิดเมกะเกม โอ้โห น่าโดนชิบหาย แต่ละจุดแต่ละแบบ กอหญ้าแบบนี้ นั่นไงโดนไหมโอ้โหไม่โดนอีก
ส่งไปแล้วนั่นน่ะหย่อนคันไปแล้ว
เฮ้ ยมันไม่โดนเลยเดีย กัดไม่โดนมันกัดไม่โดน
โว้ ผมว่าโดนนะ
โดนปะ บีเลย
อืม
ฟึ่ง
ว้าวขอบคุณครับ
มันต้องกระถาไปแล้วมันต้องซ้ำ โอ้โหทั้งหูบเพิ่งจะกัดตัวเดียวนะอาทำหลุดไปได้ไง อาไม่ได้ตัวได้ไง ทั้งหูบเพิ่งจะมีมันเนี่ยเป็นความหวังหมู่บ้านนะ โอ้ นี่ไง นี่ไง ไม่โดน นี่ไง อือชาร์จอย่างงี้ไม่โดน กูปวดใจเลย เออไอ้กูสาเก่งข้อรอแล้วนะ อาซ้ำอาซ้ำ ผมผมคนเรียกอาคนซ้ำ หืมถ้าสายเดินนักนิดนะมึงเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยกูบอกเลย
หน้าผมสั่นแน่
<laughs> วิถีคันด้วย โอ้ แทบจะอาที่แทบจะสลัดทิ้งเลยเชื่อผมเถอะ อุ้ยกบยางตีมันซี ตีมันดีครับตีมันดีครับโดกัดครับ นี่ไง
ใบสปริน
โอ้กัดไปสปินเหรอใช่เปล่า อ๋อ นึกว่ากัดไป
ฟันไม่สปรินติดฟัน
เออนึกว่ากัดแบบปลาเลยนะ
โอเคครับ
นู่นอ่ะอุ้ยเบลอเลย เบลอเลยโดหรือช่อนไม่รู้แต่ถ้าเป็น เรื่องอะ รีบปัด ถ้าเป็นช่อนนะผมบอกเลยสองบวกตัวเนี้ย
ม้วน
อืม โอ้โหม้วนแบบไอ้นี่เลยอะ อุ้ยเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
โดนใช่ไหม
โดนสิอ่ะ กำลังเม่อเลยแล้วอะไรวะอะไรโดนคันวะกำลังเม่อเม่อ
โคตรโคตรโคตรใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไอโดแน่เลย
อย่านะอย่านะ อย่านะ
ไอโดครับไอโด ได้ช่อนนะสองโล
ใช่ อ่าระวังนะ อ่าระวังเออนั่งเนี่ย ไม่ขึ้นเลยอ่ะ โดโห
ระวังท่าน
จับสายหน่อย
โอ้สวยเลย ยัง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  เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
อือหือ ทำไมไม่ใช่ช่อน แล้วเราไม่เห็นด้วยนะเรากำลังเม่อเม่อแบบปุ๊บ
ตัวที่นั่นแหละที่ม้วนเมื่อกี้แหละ
อะไรวะ แต่ขอถ่ายรูปด้วยนะ โถ่เอ้ย เราก็ช่อนวะช่อนวะ ตึงจัดเลย หูถ้าช่อนไซส์นี้นะหล่อเลย
มันเทิงเรื่องใจ
หืม เรือเอียงครับ นี่ฮะกบยาง ตีมันดีดู เราก็ลุ้นให้เป็นช่อน กึบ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  ถ้าเข้าปากนะผมว่าเรียบร้อย อด มีมีมีตัวขยับ อ่ามีตัว
นั่นไงชัดแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
เหยื่อลอย
เขี่ยรถอ่ะย้ำเลย
มันจะกัดแล้วนะ
ไม่เอา ย้ำเลยย้ำเลย ไปใส่เลย
นั่นไงเรียบ
นี่ไง
ตรงนี้แล้ว
ไม่โดน ไม่โดน แล้วมาผมมองไม่เห็นเหยื่อเลย ไม่รู้มึงตูมกูสับก่อนแล้ว โอ้ สายพันเลย
นั่นไง ไปไหนก่อน
อื อไปไหนก่อน โอ้ย ไม่โดน
ให้ผมต้องพูดไหม
อืม มันกัดไม่โดนนะ ยังอยู่อายังอยู่ ดูสิแล้วผมจะตีไง อยู่ไหมตัวเดิมเลยที่เดิมเลย ได้ต้องให้พูดไหม
เดี๋ยวให้ให้ เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีฝั่งนี้ก็ได้
ตัวเดียวกันด้วยที่เดียวกันเลย
น้องลุงนุ่มหมดแน่
อ่าตามมันอ่ะ
นะครับ
มันตามอามาแล้วดิ
มีตัวเรื่องของดี ไปไหนก่อน
เอาไม่โดนไม่โดน
ตัวนั้น
โดนแล้วอันนี้โดนแล้วไม่โดนอีก
ไอตัวนั้นไอตัว
ไอตัวนั้นแหละ ไอตัวนั้นแหละ โอ้โหวิ่งจูดมาเลย โอ้โหดูดิ รู้ดิ
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกโดป๊อก
บล็อกโดนะไม่ใช่ช่อนนะผมว่า
ป๊อกโดโดป๊อก
วัดไปหมด
มองเหยื่อไม่เห็น มองเหยื่อไม่เห็น
โอ้ หูสาตามมาซ้ำดอกสองด้วย
ไอโดครับไอโดครับ มันนะตอนเย็นเนี่ย
อืมใช้ได้อยู่ ไม่เหงา
ไม่เหงาอ่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่เหงื่อกระเด็น
เฮ้ยตามมาด้วย นี่มันคือจริง จบ จบแล้ว จบแล้ว จบ โหแล้วตามมาด้วยนะ
จะตามด้วย โอ้โหจะปวดหัว
ฉันละปวดหัว
โอ้โห โอ้ โห
โอ้โหหลุด เบรกมันไหลเลยไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห
จะให้ผมพูดไหม <laughs> พูดเลย
ไม่ตัวนี้เบรกเบรกมันไม่เบรกมันไม่นี่ไง แม่งไหลเลยอ่ะ แล้วมันขึ้นจิบมาตีแม่งขึ้นมาสุดเลยโดนไหม
อืมจะให้ผมพูดไหม
ให้ผมพูดไหมคนละตัวแล้วนะโหแต่ตัวเมื่อกี้ไม่น่าหลุดอ่ะ หือสะบั้น หลุดเฉย เบรกเบรกตัวนี้มันไอ้นี่นะดูดิ
เมื่อกี้พัน
เบรกมันไหลเบรกไม่เบรกไม่แน่น
ถึงใช่ไหมเมื่อกี้
แล้วใช้ พี อี หนึ่งด้วยนะ
ผมวัดนึกว่าหลุด มันไปหน่อย
อืมเมลอน เห็นจิบปุ๊บหันมาหวดปุ๊บใส่เลย
เราไม่คิดว่ากินด้วยนะ
ใช่ ผมไม่คิดว่ามันจะกินนะตีไปเฉย
ผมก็หันกลับมาแล้วไม่กิน อยู่ๆก็บอม งงสิ
ทีนี้จะปิดให้สุดเลยสุดแล้วเนี่ย
วิ่งปื๊ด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 
ไหลเลยอะเมื่อกี้โอ้โหตีลังกากัด ตีลังกากัดเหรอ เอาหลุดโธ่ อะไรวะเนี่ยเอ้ย
จะให้ผมพูดไหม
วัดอยู่แล้วนะ เหมือนตีไม่ค่อยออกโอ้โหดูกัดดิ ดูกัดสิ
อะไรกันนั่น ปลาอะไรนะครับ
ชะโด
ไปดูครับใช่ไหม
ดูมันกัดโอ้โหกัดแบบนี้ หาย เอาเอา เอาอยู่ไหม มาซี่มาซี่โดปอกเหรอมาซี่
ป๊อกใช่ไหม
โดปอกเหรอ จากสะบ้านไหมเนี่ยสะบ้าน
ป๊อก โอ้โหป๊อกเลย
ปอกจัดเลยดูดิ
มาทิ้งเลยอายเขา
โอ้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนครับเดือดสะบั้นนะผมไม่กล้าถ่ายรูปนะฮะตัวนี้ ปล่อยเลยนะฮะตัวนี้ปล่อยเลย หืมที่ตัวใหญ่นะหลุดที่ตัวเล็กนะมึงอยู่มับเลยนะ แม่ จะหล่อซะหน่อยตัวนั้น